แสงเรื่งเรืที่ส่งประเทองอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่ โอ้ครูไทยในแดนแหลมทองเหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบนไปให้ใครเขามองครูนั้นยังลำพองในเกียรติของตนเสมอมาที่ทำงานชัางสุดกันเดานในป่าดงไพร ถึงจะไกลก็เหมือนไกลเร่งรุดไปให้ทันเวลา mm hmm. กลับบ้านไม่ทัน mm hmm. บางวันต้องไป mm hmm. อาศัยหลวงตา mm hmm. ครอบครัว mm hmm. คอยท่า mm hmm. ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน mm hmm. ถึงโรง ก็เจียนจะสายชวนได้เวลาเห็นสิทธรออยู่พร้อมหน้าต้องรีบมาทำการสอนไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อนโรงเ,เรียนในดงป่าดอน ให้โหยอ่อนสะท้อนอุราชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจงานที่ทำก็ยิ่งใหญ่สร้างชาติไทยให้วัฒนา านะของครูใครๆก็รู้ว่าดอยนักหนายังสู้ทนอุตสาหัั่งสอนสิทธิมาเป็นหลายปีนี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้ เอกพองไทยในพื้นธานีได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้พองสีครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำม,มา